เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยพื้นที่กว้างทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยชานเมืองครับ บรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายไม่แออัดแต่ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับ ไม่ห่างไกลแหล่งอำนวยความสะดวก ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับ อยู่อาศัยเหมาะเลยทีเดียวครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวพื้นที่กว้างใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ ใกล้โรงพยาบาลใกล้ที่ว่าการอำเภอด้วย เจ้าของขายเองครับ แปลงนี้ราคาสุดคุ้มแน่นอน เปิดมาที่ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านพื้นที่กว้างๆอย่างนี้ครับ แปลงนี้อยู่ลาดหลุมแก้วครับ ใกล้กับโรงพยาบาล ใกล้อำเภอว่าลาดหลุมแก้ว การเดินทางสะดวกสบายแน่นอน พื้นที่ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ ไม่เปื้อนไม่แฉะครับ แล้วก็มีพื้นที่เอาไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ได้อีก รอบๆครับเป็นต้นไม้ครับ โปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดครับ ลมโชยเย็นสบาย ต้นไม้เยอะ อากาศดีร่มรื่น เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ ซื้อเก็บทำกำไร ได้สบายๆครับ พื้นที่กว้างๆอย่างนี้ครับ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ลาดหลุมแก้วปทุม ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ พื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยครับ อากาศดีๆ เอกสารสิทธิ์โฉนดครับ พร้อมโอนได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ